คุณผู้ชมจำได้ไหมน้องภูมิน้องภูมิอายุสิบสองปีแล้วก็เป็นเด็กอ้วนนะคะที่เราเคยเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันน้องเป็นโรคหลายโรคด้วยกันและพฤติกรรมนี่คือกินอาหารไม่หยุด
ครับ อืม
ที่ชอบกินดินด้วยอ่ะอ่าล่าสุดน้องภูมิจากไปแล้วนะคะเพราะว่าโรครุมเร้าหลายโรคเนี่ยแหละค่ะคุณยายเองร้องห่มร้องไห้จนแทบจะไม่มีน้ำตาแล้วล่ะค่ะขึ้นภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะน้องภูมิคือตอนนั้นคนในครอบครัวบอกใครก็ได้รักษาหลานให้หน่อยเพราะน้องภูมิเนี่ยเป็นออทิสติกด้วยค่ะและดูสิกินขนมจีนหูกินไม่รู้จักอิ่มอ่ะคุณผู้ชมที่เราเคยให้ภาพดูกันนะคะเนี่ยน้องสมาธิสั้นพูดไม่ได้แต่หูไม่หนวกนะคะและน้องน่ารักมากจริงๆอ่ะอยู่กับตายายนะตายายก็ไม่ค่อยมีตังค์อะค่ะฐานะยากจนอยู่ที่หมู่บ้านโนนสังนาแกนครพนมนะคะน้ำหนักน้องเยอะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมหลังๆนี่กินข้าวอย่างเดียวกินขนมจีนที
จำได้
สามสี่ โลต่อวันไม่เพียงพอกินดินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคืออยากจะให้รักษาเพราะอะไรเสื้อผ้าใส่ไม่ได้อ่ะ
ครับ
กู้ชีพกู้ภัยช่วยกันเอาตัวไปตรวจร่างกายเด็กเองนอนกันลำบากเพราะหายใจไม่ได้
เออนี่
หายใจลำบาก
วันพาไปโรงพยาบาลจำได้อยู่เลย คือเดินลำบากมาก
ค่ะตอนปลายเดือนเมษายนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแต่ข่าวร้ายห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมน้องจากไปแล้วค่ะทีนี้ตากับยายน้องภูมินะคะเสียใจมากร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วรับร่างหลานมาแล้วก็มาประกอบพิธีที่วัดศรีนรานุรักษ์ค่ะอยู่แถวๆบ้านนั่นแหละค่ะทุกคนเศร้าหมดเลยอ่ะไปคุยกับคุณตาวินัยกรค่ะคุณตาบอกเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดนะตอนที่เขาป่วยก็รักษาตัวกันอยู่ตาก็เฝ้าผัดอยู่กับยายอ่ะตายายสองคนเนี่ยเฝ้ากันไม่ห่างเลยพอตอนรับโทรศัพท์กลางดึกจากพยาบาลตาก็ใจคอไม่ดีแล้วนะบอกให้มาดูหน่อยมาดูน้องภูมิหน่อยตาอยู่บ้านไง
อืม
รีบไปดูพอเห็นน้องแบบโอ้ยไม่มีลมหายใจแล้วตาใจคอไม่ดีเลยยายแกก็ว่ายายแกทำใจไว้บ้างแล้วอะค่ะ
เป็นอะไร
เพราะว่าคุณหมอบอกนะน้องมีหลายโรคไม่รู้ว่าน้องจะจากไปวันไหน
ที่แรก
ในขนาดทำใจแล้วก็ยังโอ้โหน้ำตาหมดตัวคิดได้ง่ายแล้วกันอะลองฟังดูค่ะ
หัวใจโตหัวน้องเขาน่ะ หัวใจ หัวใจโต หัวใจตีบ
อืม
เป็นอะไรเป็นเบาหวานความดันหรือว่า
อืม
ปอดอักเสบน้ำท่วมปอด
อืม โอ้
ก็บอกว่าให้น้องเขาไปดี ถ้าไปแล้วก็ให้ไปดี
มีฝันอะไรไหม
ไม่ฝันอะไร
นะ ทำใจไว้ล่วงหน้า
จ้ะ
ว่า
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้ว
โอ้ยตากับยายก็ทำใจล่วงหน้าแล้วนะเอาจริงๆนะคนนี้ค่ะคนนี้ก็คือคุณมณีวรรณพระราชมนะคะก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็เป็นน้องสาวของตาภูมิด้วยก็เหมือนเป็นญาติๆกันน่ะเห็นน้องภูมิมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็ยอมรับเลยว่าน้องแกโรคเยอะ
อืม
เนี่ยยิ่งตอนไปโรงพยาบาลนะโหเห็น สายระยงระยางเต็มไปหมดเลยสงสารใจอยากจะเอากลับมาดูแลต่อที่บ้านด้วยอ่ะเพราะน้องแบบนอนอยู่แบบนั้นแล้วสายเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่แม่ของน้องบอกว่าให้รอก่อนเนี่ยเดี๋ยวหลังสิ้นเดือนก่อนแต่ปรากฏว่าไม่รู้ให้รออะไรเนาะแต่น้องเขาก็ไม่ไหวเขาก็จากไปแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ปัญหาก็คือว่าน้องอ่ะ คือตัวใหญ่มากแล้วกว่าจะเอาโลงที่มันแมทกับน้ำหนักตัวแล้วก็รูปร่างของน้องได้เนี่ยหาแทบตายเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
โอ้ก็ต้องเอาโลงพิเศษมาค่ะมาใส่ให้นะคะนี่คือก่อนหน้านี้อ่ะบังเอิญว่ามีคนรูปร่างอ้วนเหมือนกันแล้วก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเสียชีวิตช่างเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเขายกโลงศพให้กับน้องภูมินะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้แล้วดูสิน้องภูมิก็มาจากไปแบบนี้นะคะ อ่ะ โลงขนาดพิเศษอะค่ะ นะยังไงก็ตามแต่นะคะเห็นว่าทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะทำพิธีเผาน้องนะคะในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าน้องไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานอีกแล้วนะน่าสงสารมากเลยอายุแค่สิบสองปีอะ
สิบสองขวบเท่านั้นเองอ่ะ อืม อ่ะ หมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดกรรมนะครับ
ค่ะ